จมูกแดงเลยค่ะ หนาวไหม ชอบไหมอ่ะเดินมา
สวัสดีค่ะทุกคน
ขนาดพูดยังควันออกปากเลยนะคะ
วันนี้ดูอากาศมันแบบมืดมนมาก หนาวมากทุกคนค่ะ ติดลบสิบค่ะ ออกมาขายขวดนะคะ กับน้องเอลล่า <laughs> ดูนางได้ของกิน หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ หนาวมากเลย อืมอย่าปากปะ ออกมาขายขวด เครื่องก็มีปัญหา ใส่ขวดเข้าไปไม่อ่านค่าให้เลย ได้ขายฟรีได้มาแค่สิบกว่าเองนะคะ ที่จริงมันน่าจะได้ประมาณสักห้าสิบ ขาดทุนไปสามสิบกว่า <laughs> ได้มาประมาณยี่ ยี่สิบโครน สามสิบกว่า กดเป็นลอตโต้ไปไม่ถูกนะคะ ไม่ถูก ช่วงนี้ก็เขาก็จะเริ่มประดับประดาพวกไม้ ไอ้ไฟนะคะ คริสต์มาส เมื่อกี้อยู่ในร้านมันร้อนๆนะ ออกมามันก็เลยแบบว่าอุ่นๆหน่อยนะคะ ควันออกปากเลย ทักทายทุกคนเด้อ หนาวหนาว หนาวเย็นมาก เย็นจนปวดหัวนะคะเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกมาเดิน มันก็เลยเย็นค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราออกมาบ่อยๆมันก็จะเขาเริ่มประดับประดาไฟแล้วจ้า
นี่นะคะบ้านกิน
แต่ว่ามันก็ยังจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะ รออีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง โน่นข้างบนข้างหลังก็เริ่มมีไฟแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้แบบพระจันทร์สวยมาก มันเหมือนมันเป็นทรงกฎอะออกมาถ่ายรูปไว้ หิมะตกมานานแล้วค่ะ แต่ไม่ละลายเพราะว่ามันหนาว หนาวเย็น เดี๋ยวเราไปดูไอ้ที่นิดทำแจกันน้ำแข็งไว้นะคะ เอ้ย ลืมซื้อเทียนมาใส่เลย มันน่าจะได้ที่แล้วแหละ ดูแล้วอะจะเข็นเข้าบ้านกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันตรงหน้าบ้านนะคะ หนาวมากค่ะทุกคน ติดลบสิบนะคะ ดูหน้าน้องเอลล่าสิ จมูกแดงเลยนะ <laughs> ฮัลโหลป๊าป๊า จมูกแดงเลยค่ะ ฮะ ออกมาสัมผัสอากาศหนาวนะคะ ลบสิบค่ะ เมื่อคืนนี้ลบสิบสี่น้องเอลล่าหันหน้ามาทางนี้หน่อยลูก <laughs> จมูกแดงเลยค่ะ <sighs> หนาวไหม ชอบไหม อ่ะเดินมา ขนาดพูดยังควันออกปากเลยนะคะเนี่ย <sighs> เห็นไหม ยิ้มยิ้มยิ้มชอบนะนะควันออกปาก อืม ค่อยๆเดินมันจะล้มนะ เอาเอาไปเต้นอะไรตรงโน้นนั่นล้มแหละ จากหิมะมันก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะเนี่ย เอาลุกขึ้นมา น้องลุกขึ้น ลุกขึ้นได้ไหม ไปเดิน เดินไป เหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยเธออะ ทั้งชุด เต้นอะไรล่ะนะ สิบสามนะคะ ลบสิบสามนะคะทุกคน ไม่ใช่สิบเด้อเมื่อกี้ บอกว่าสิบ